นะคะควาญแจ็คบอกว่ามาซื้อไม้กวาดให้ช้างหักเล่น
6 38 195 109โอ้ได้อยู่นะ195ใช่ไหม
เด็กอิจฉาน้องเดินตัดหน้าน้อง
65 3 อันเท่าไหร่
อย่าถามดิฉันดิฉันตกเลขค่ะ65 2อันดิฉันยังบวกไม่ถูกเลย
65 2อัน130 65 3อันก็195ก็แม่นยังดอกเสือเบียร์ดกเลยจำได้
แจงเลือกเองเลยลูก
เบียร์กับ3ขวดเนี่ย
แจงเลือกเราจะเอาอันไหนแจง
ยกมาแล้ว ซื้อไม้กวาดให้ช้างหักนะครับ มา
<laughs> ควาญแจ็คซื้อของเล่น ควาญแจ็คซื้อของเล่นให้แจง เอาของเล่นหนูมานะพ่อ เอา ยังไงแจง เอา โอ้ยนะมันทิ่มตานั่น
สงสัยอยากทำความสะอาด
เอาให้ทำความสะอาดสักอันหนึ่งสิอ่ะ นี่กวาดเศษหญ้าตัวเองกินนี่กวาดเลย อ่ะทำสิอ่ะแบ่งให้แล้วเอา นี่ ทำความสะอาดแล้วนะคะล่าสุด <laughs> แต่แจงก็ไม่ทิ้งไม้กวาดนะ ไปเตะบอลก่อนนะคะ